สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกันในช่วงแรกนะคะของมื้อวันที่4ค่ะเดือนตุลาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีแนวทางมาฝากเลขยันสีทิศเลขสีทิศแล้วก็ครูจันทรมาฮ้องบอกเม็ดเดียวตัวเดียวเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาในคลิปนี้นะคะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดแน่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกับนมัสการค่ะ
เจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วมุนลานพุทธสลัดแฟนคลับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ มาถามเบิ่งค่ะมื้อนี้มีอันใดบ้างคะปู่คะ
จะฝันครูจันทรครับ <coughs> เชื่อกันเช่นจีทิศนะ
ได้เลยค่ะปู่คะ
เช่นจีทิศว่าหันนี่มัน วันพุธคือวันหยังก่อน
วันพุธค่ะ
วันพุธเนาะ
ค่ะ
วันพุธมันมีแต่8กับ9เนาะ
ค่ะปู่
มันบ่มี7เนาะ
ค่ะปู่
บัดนี้ก็สิเอา วันนั้นมันออกวันพฤหัสติ
วันพฤหัสค่ะ
พุธกับพฤหัสเด้เนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
มันต้องหาเด้มันทิศหนึ่งไงรายแต่ทิศหนึ่ง
ค่ะ
หาเด้เนาะ
ค่ะปู่
หากับ6 7เดี๋ยวปูไล่กัน
ค่ะ
8 5 6 7อันนี้ได้2ได้9ได้9ได้0ได้3แม่นบ่ บางหันมันได้1 1 1แม่นแม่น1 9ถูกต้องถูกต้องถูกอยู่ดอก
ค่ะ
เอายันที่ทิศก่อนหรือเอาจังไหน
เอายันสีทิศก่อนก็ได้ค่ะปู่ละครูจันทรมาบ่คะ
มาอยู่
เอายันสีทิศก่อนก็ได้ค่ะปู่คะ
ยันที่ทิศก็มีข้างแถวเทิงก็529
529ค่ะ
อยู่กลาง6
6ค่ะ
บาดนี้ก็307อยู่ข้างล่าง
307ค่ะ
เนี่ยบาดนี้สิจับคู่ให้เด้อ
ค่ะ
จับคู่ให้นี่เอา ปูเสียว เอาแปดเนี่ยปูเสียวแปด
ค่ะ
แปด เฮ้ย ว่ามันเอาตัวไหนก่อนเหรอ
มันออก978ค่ะปู่
978ปูเอาเก้าดีกว่าเอาเก้า
ค่ะ
เก้าเด้อ เอาเก้า เอาเก้าเอาเก้าเก้าเจ็ด
997นะคะปู่
เออเอา997ซะ
ค่ะ
<laughs> มันได้มันนี่มัน 97มันมีนะ
ค่ะ
เอออันนี้สองตัวบัด
ค่ะ
สองตัวนี้79
79ค่ะ
ตัดหางมานี่ตัดหางให้พ่อมว่างั้นมันตัด77ให้ว่าให้ไม่ออกตัดเองแล้วให้
ค่ะ
FC ตัดเองนะ
ค่ะ
เออบัดนี้ก็เอา มันออก78แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่79นี่นะนี่79มันออก78กับ79นี่นะบัดนี้ สองตัวอีกตัวนึงจะเอา69
69ค่ะ
69หกซ้ำนี่ละ
ค่ะบัว
เออจับคู่ให้หน่อยๆตอนนี้เลขสี่ทิศบัด
ค่ะ ค่ะ
สี่ทิศก็มี28
ทั้งเพิ่งนี่28นะคะปู่
เออทั้งเรื่อง 28ลงมาข้างล่าง39
ค่ะ ค่ะ
04นี่อยู่ตรงกับ28เอา 82
ค่ะ ค่ะ
82แล้วก็15 15ตรงกับเป็น93
ค่ะ
บัดนี้ปูดีวงกลม82
ค่ะ
82กับอัน51
ค่ะ
อันนี้คือเด็ก กัน เลขยันสี่ทิศ สูตรยันสี่ทิศเด้
ค่ะปู่
สูตรไปสูตรมันอันนี้สูตร ประจำวัน จากวันอาทิตย์ฮอด คนละวันเสาร์คนละ
ค่ะปู่
หนึ่งวันอาทิตย์ไล่แต่หนึ่งเลยล่ะ
ค่ะ
บังคับเลขสี่ทิศ
ค่ะ
ก็วงกลม7997นี่ละ
ได้เลยค่ะปู่คะ
วงกลม7997 997กับ79นี่ละ
ค่ะ
บัดนี้ ครูจันทรก็มาได้เมื่อคืน
โอ้เรามาวางไหนล่ะคะปู่
เราครับ ผู้เฒ่า ไปเฮ็ดบุญ
ค่ะ
ไปตักบาตรเทโว
ค่ะ
ว่าเปิดฟันว่าตักบาตรเทโว
<laughs> ค่ะ
เราว่าไปตักบาตรเทโวมีแต่ผู้เฒ่าเนาะว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยถามว่ากับผู้เฒ่าแล้วเฮ็ดบุญน่ะส่วนมากว่าดอก คนหนุ่มเขาก็ไปเฮ็ดงานนั่นน่ะคุยกับเราตีตัวนี้เราผู้เฒ่าน่ะ พระก็น้ำเจ็ดเราว่า
ค่ะ
ไม่ออกก็น้ำเก่า แล้วก็เลยว่าเจ็ดเก่าตัว ใส่บาตรเทโวเจ็ดเก่าว่าซั่นว่า
79ติค่ะปู่ ค่ะ
ใส่บาตรเทโวเจ็ดเก่าว่าซั่น เอาเต็มที่เลยแอปซี่ คุณจันทอนนี่ว่าซั่น
โอ้ค่ะ
ห้องกล้าๆขึ้นเลย ต้องมักตัวนี้แห้งคักอยู่ดอก
ค่ะ
ถ้าป่านี่ก็ป่าก็เจ็ดแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เท่าเนี่ยก็เจ็ดเก้าได้คือกันเนี่ย
ค่ะปู่
นั่นมีปลาไหลสองตัวปลาคอสองตัวเนาะมันปริศนาของครูจันทร
ค่ะ
เอาปริศนาเอาว่างไว้ กระปูกระสอบเขาไว้ไหมกระสอบที่เขาใส่ สอบปุ๋ยนะเขา
อืมค่ะปู่
เอานอนไว้ก็เอาปลาไปนอนแรงๆไว้ <laughs> เฮี้ยงเคียนกันพร้อมหมดเด้
ค่ะ
ตัวเสมอกันเลยปลาคอกับปลาไหลก็ได้
ค่ะปู่
บ่มีตัวยาวตัวสั้น
ค่ะ
หรือมันสิเป่า88ไปจังซั่นเนาะ
88
เอาเด้ออย่าพี่ตีคักเด้อปลาไปนอนไว้อย่างดีเฮี้ยงเคียนกันเด้
เฮี้ยงกันเป็นคู่เป็นคู่ไปเนาะปู่เนาะ
เออเฮี้ยงเป็นคู่เป็นคู่เด้
ค่ะ
ปลาคอกับคู่หนึงปลาไหลกับคู่หนึงเนี่ย
ค่ะ
FC โทรมาอยู่ <laughs> โทรมาว่า ตอนนี้เดี๋ยวปู88นี่ตีได้บ่ตีได้บ่นี่โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ88ประทามันออก เป็น77แล้วออก88ถึงเห็นเด้ว่าซั่นดอก
โอ้ค่ะ88เนาะค่ะปู่เนาะแม่บ่แน่นี่เนาะปู่ป่าเลี้ยงกันเนาะค่ะปู่
เออผู้เฒ่าผู้จันทอนก็เก่า ก็ FC ละตีเองไหม988
ค่ะ
899888ด้วยเออตีเอาตีเอาเพิ่นถือเป็นแสนเนี่ยผู้นี่
โอ้
เพิ่นตีได้สามตัวผู้นี่
ค่ะโอ้ยเก่งเนาะปู่นี่
ตีปลาไป เออเก่งขนาดนั้นโยม อยู่ตั้ง อุบลพุ่นละ
ค่ะ
แฟนคลับเพิ่นเคยสั่งยานำ
ค่ะปู่
ตะกี้ส่งทั่วประเทศเนาะ
ค่ะเอามื้อนี้เพิ่นตีอัน88ติค่ะปู่
เออตี88
โอ้ค่ะ
สามตัวก็988เนาะว่ะ
เออค่ะปู่ค่ะ
ปลาแม่นเนาะปลาคือบ่กล่องไว้ซื่อๆคือไปเฮี้ยงไว้ก็ยังว่าบอกเลขอยู่ว่าซั่นนี่
ค่ะ
ผู้จันทอดนี่ว่าซั่น
ค่ะ
เอาถึงมาแต่68หินแหม
อืมค่ะ
มันก็มาอีก5 58โอ้นั่น ถ้าอันถ้า6อัน8 8 6 5 3อัน56แล้วก็ถือไหม
ค่ะ
4 45 46นี่เบิ่งคลิปไหนมีแต่แนวเดียวแล้วยองเลยว่าซั่นเราว่า
อืมค่ะเอาแม่อีหลีที่คลิปนั้นเนาะปู่มีแต่46ผู้ใดก็มีแต่46ในของปู่นั่นน่ะแนวน้องแมวก็46ครูจันทรก็46
เราเลยยองเลยนะเราก็ถือว่างวดนี้งวดว่าหันก็ถือคือกันเนี่ย
ค่ะ อ๋อเราถูกหลายงวดแล้วตัวนี้ค่ะปู่
โอ้ยป่า77นี่เราก็เตียว77คือกันเนาะ
ค่ะ
ได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะหั่น
ค่ะ
ทั้งสามตัวได้เป็นแสนหมดละ
อ๋อค่ะ
มีใช้ศีลหมด แต่มันพบมันครูจันทรนี่ว่าซั่น
ค่ะ
มันโทรมา มันมาตีให้88มันสิบ่เป็นมันสิบ่คู่ที่หลวงปู่ว่าซั่น
ค่ะ
เอ้ยบ่แน่นอนล่ะเพิ่นวางไว้เฮียงกันลองซ่องเบ็ดก็บ่ออกเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ขึ้นบ่ตักบาตรเทโวบ่ขึ้นน่ะ
อืมค่ะปู่
เดี๋ยวไปไสก็มีผู้เฒ่าว่าซั่นเนาะว่า
ค่ะ
คนหนุ่มบ่มีเด็กน้อยบ่มีว่าซั่น
ค่ะ
แต่ผู้เฒ่า ใส่บาตรให้พระพระก็นำเจ็ดว่าซั่น
ค่ะ
เราเรียกว่าเจ็ดเก้ามา บ่มาหลังมาบนเราว่าเรา
ค่ะ
ตัวนี้นี่สิดังได้อมึงเด้อ
ตัว79นี่บ่ครับปู่
เจ็ดเก้าแต่ว่ามันสิดังเป๊ะเลย
ค่ะ
ดังแนวใดจิ เลขมันดังอยู่แล้วนะ
ค่ะ
งวดได้ก็ดัง เห็นนะเพิ่นเดี๋ยว มาบอกมาบอกฟังว่าเมื่อคืนตักบาตรเทโวผู้จันทร
ค่ะ
อยู่ในความฝันนี่ กับอยู่เดินศาลาล่ะอยู่เดินอยู่ข้างล่างล่ะที่เป็นแถวบ่งามล่ะ
ค่ะ
คนทำบุญตักบาตรเทโวของสารอาหารแห้ง
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ไสบ่ฮู้ <laughs> จำบ่ได้ดอก
ค่ะปู่
ในความฝันมันฝันไปเลยนะ
ค่ะ
แต่สิมีตักบาตรเทโวอยู่แล้วมื้อนึงค่ำล่ะตักบาตรเทโว
ออกพรรษามื้อใดครับปู่คะ
ออกพรรษาวัน โยมออกวันที่7พระออกวันที่8
โอ้โยมออกวันที่7พระออกวันที่8ใส่บาตรมื้อใดบัดนี้ครับปู่คะ
ใส่บาตรวันที่1
ฮะ
วันที่มื้อนึงค่ำแหมวันที่1 ใส่บาตรวันที่9
<laughs> ใส่บาตรวันที่9
แม่นเจ้าหม่องที่นึงเขาจะเกิดเอามื้อออกพรรษาเด้
ค่ะ
เอามื้อนี้เลยเอามื้อวันที่7นี่แหละ
ค่ะ
คุณที่หนึ่งไหม
ค่ะปู่
ตอนนั้นแล้วก็ มีเท่านี้ล่ะมีใกล้จบอาทิตย์นี้ก่อน
ค่ะ ค่ะปู่พอดีเวลาค่ะ
บ่ พ่อใหญ่ โยมมันมา บ่
อ๋อ
มีดอก มีความเจริญแล้ว FC เนาะ หาซื้อไว้บ่ถ้าถึงรางวัลที่1 79อยู่ในล็อกพอดีเลยล็อกกัน จันทร์สีทิศเนี่ย
ค่ะ
อยู่อันตารางปูก็มันมีติให้79มีบ่เหรอ
มีค่ะปู่ มันเริ่มตั้ง77
เนาะ
78 79 70 71ค่ะ
มีอยู่
ค่ะ
ครับที่หาซื้อไว้รอดตัวนี้ละตัวมันสิออกรางวัลที่หนึ่ง มีความสุขความเจริญบ่มีโรคมีภัย
ค่ะ
จะโรคมีภัยละ มีอยู่มีกิน ผู้ใดบ่มีโรคมันดีเด้มันเป็นบุญบักใหญ่บุญมหาศาลเนี่ย
ค่ะปู่
ผู้มีโรคนี่โอ้ยอซอแอเสียคันเป็นหม่องนี้ก็เจ็บหม่องนี้ คันเป็นทางปากก็กินข้าวบ่ได้คันเป็นทางขาก็ย่างยาก
ค่ะ
ทางมือก็ปั้นข้าวบ่ได้จังซี่ล่ะ
ค่ะปู่
ดังนั้นมีความสุขความเจริญบ่ให้มีโรคมีภัย พรอันประเสริฐนี่ล่ะพรบ่อยากให้พรอื่นเนี่ยอยากให้พรหมอชีวคุ้มครองบ่ให้มีโรคมีภัยแต่ว่ามันถึงมีโรคมีภัยคือเก่าเราคนเนาะ
ค่ะ
สังขารเป็นรังของโลกเพิ่นว่า
ค่ะ
ล่ะมีความสุขความเจริญนี่สุขๆมันๆที่16เนาะ
16 ตุลาคมค่ะปู่คะ
ตุลาคมล่ะมีความสุขเจริญเด้อสุขมัน เดินทางปลอดภัยคุณครูบาอาจารย์รักษาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงปู่ศิลารักษาเด้อ
ค่ะ
ญาติ แอดมินก็เดินทางปลอดภัยคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ให้
ค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
แอดมิน เบิ่งแล้วสีเขาเลย channel ละกดไลค์กดแชร์เพิ่น มันเป็นหมื่นๆ
ค่ะ
ใส่จัก20,000ยังดีเด้
แม่นค่ะปู่ค่ะ
ได้เยอะดอก
ค่ะปู่
แฟนคลับหลาย เอาเจริญพรเจริญพร
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เจริญพร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะปู่เรามีแนวทาง ยันซีทิศเลขซีทิศแล้วก็ แนวทางครูจันทรมาฮ้องบอกเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอายันซีทิศนะคะพี่น้องคะยันซีทิศยันแอดจะเป็นหน่อยมึงเนี่ยแถวแรกนี่529นะคะพี่น้องคะแถวแรก529นะคะแล้วก็แถวกลาง6แถวล่าง307ปูจับคู่997 79กับ69นะคะพี่น้องคะบัดนี้เลขซีทิศนะคะพี่น้องเลขซีทิศ มี 82 ค่ะพี่น้องคะ 82 93 04 15 ปู่เราเน้น 82 กับ 15 นะคะ พี่น้องคะ บัดนี้ครูจันทรฮ้องบอก 79 ค่ะ 79 นะคะ พี่น้องคะ บัดนี้ FC เพิ่นแปลที่อันความฝันของปู่นะคะ แปลเป็น 988 แล้วก็ 88 เด้อพี่น้องเด้อ ปลาเฮี้ยงกันนะคะ พี่น้องคะ ก็เลยแปลเป็น 988 กับ 88 FC ผู้นี้เพิ่นกระถืกนำครูจันทรมาหลายงวดเลยเด้อค่ะ พี่น้อง ที่ปู่เราเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ FC ท่านนี้เพิ่นอยู่ทางอุบลว่าซั่นพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางมื้อนี้นะคะ แลงนี้แนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ